สวัสดีครับ ผมชาญณรงค์แก่นทอง ผู้สมัครรับเลือกตั้งกรรมการสภาสถาปนิก ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมายเลข สิบเอ็ด นะครับ สาขาสถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์ ปัจจุบันเป็นกรรมการสภาสถาปนิก มีตำแหน่งอุปนายกคนที่สองของสภาสถาปนิก แนวทางการดำเนินการถ้าได้รับเลือกตั้งนะครับ คงจะต้องทำงานตามนโยบายต่อจากกรรมการชุดปัจจุบัน โดยเฉพาะในส่วนที่รับผิดชอบและก็ร่วมรับผิดชอบ พร้อมทั้งเสนอนโยบายสำคัญให้สอดคล้องกับสภาวะสังคม ชีวิตความเป็นอยู่และพัฒนาวิชาชีพ ในงานส่วนที่รับผิดชอบ และก็ร่วมรับผิดชอบในปัจจุบันครับ ก็คือเรื่องการออกใบอนุญาตภาคีสถาปนิกพิเศษ อันนี้เป็นเรื่องของการส่งเสริมให้เข้าสู่วิชาชีพ ทั้งผู้ที่ได้รับการรับรอง ผู้ที่ไม่ได้รับการรับรอง ผู้ที่จบจากต่างประเทศ และผู้ที่ทำงานเกี่ยวเนื่องกับวิชาชีพ การปรับปรุงแก้ไขกฎกระทรวง อันนี้เป็นเรื่องสร้างความชัดเจนของแต่ละสาขา เนื่องจากปัจจุบันนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องการทับซ้อนของลักษณะงานอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกฎกระทรวง ต่อไปการออกใบอนุญาตอำนวยการก่อสร้าง ก็เป็นเรื่องที่สร้างความชัดเจนในการทำงานของสถาปนิก นอกจากออกแบบแล้วเนี่ยก็ยังมีงานควบคุมงานก่อสร้าง แต่ยังไม่มีใบอนุญาตที่ชัดเจน ก็เป็นเรื่องของการออกใบอนุญาตอำนวยการก่อสร้างหรือควบคุมงานให้ชัดเจน มีการดำเนินการกิจกรรมพิเศษ ว่าด้วยการจัดอบรม เอ็กซ์ แอค นะ ชื่อไทยก็หลักสูตรรู้จักสถาปนิก อันนี้ก็เป็นการส่งเสริมให้ภาคประชาสังคม เข้าใจและรู้จักสถาปนิกมากขึ้น การจัดงาน แอค Forum อันนี้ก็เป็นเรื่องสัมมนาทางวิชาการ ซึ่งได้จัดต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่สองนะครับ และก็จะเป็นปีที่สามในปี สองห้าหกสี่ ต่อไปเป็นเรื่องการบังคับใช้กฎหมายให้ครบถ้วนทั้งสี่สาขาวิชาชีพ ปัจจุบันมีการบังคับใช้แล้วหนึ่งสาขาวิชาชีพ คือสถาปัตยกรรมหลัก แต่ตามพรบแล้วเนี่ยมันต้องบังคับใช้ทั้งสี่สาขาวิชาชีพ แต่อีกสามสาขาวิชาชีพได้แก่ผังเมือง ภูมิสถาปัตยกรรม สาขาสถาปัตยกรรมภายในและมัณฑนศิลป์ก็ยังไม่มีความชัดเจน แล้วก็ยังมีเรื่องพิจารณารายละเอียดการรับรองปริญญาอนุปริญญาและประกาศนียบัตร อันนี้ก็เป็นเรื่องค้างการพิจารณาอยู่ในกรรมการครับ คิดว่าน่าจะต้องดำเนินการต่อ ที่สำคัญก็คือการเข้าร่วมพิจารณาให้ความเห็นแก่หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ในเรื่องของการประกอบวิชาชีพ สถาปัตยกรรมควบคุม ที่สำคัญก็มีเรื่องของดำเนินการด้านจิตอาสา โดยผ่านสถาปนิกอาสา การเข้าร่วมกับภาคประชาสังคม อันนี้เน้นในส่วนภูมิภาค และก็สร้างความเข้าใจ แล้วก็สร้างงานให้กับภาคประชาสังคม ต่อไปส่วนการเสนอนโยบายสำคัญให้กับกรรมการสภาในชุดใหม่นะ ก็เป็นเรื่องเดิมที่คิดว่าเป็นการสร้างโอกาสเข้าสู่วิชาชีพ ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดและหลักธรรมาภิบาลอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเข้าสู่วิชาชีพ และก็ยังต้องเน้น การสร้างความเข้าใจ ในวิชาชีพกับหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคประชาสังคมอันนี้ก็เป็นเรื่องยังต้องสร้างความเข้าใจอยู่นะครับ ที่สำคัญคือการสร้างมาตรฐาน ทางวิชาชีพ ให้ได้รับการยอมรับถึงระดับสากลก็เป็นนโยบายที่ได้กำหนด ไว้ต่อยอดจากกรรมการชุดที่แล้ว อย่าลืมนะครับถ้ารับฟังนโยบายแล้วก็แนวทางการดำเนินการของกรรมการสภาสถาปนิกชุดใหม่นะครับอย่าลืมนะครับเลือกผมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับชาญณรงค์แก่นทองครับ